ที่โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์จังหวัดยโสธร นายแพทย์อนุชาเศรษฐเสถียร รองประธานแผนงานสนับสนุนการดำเนินงานป้องกันอุบัติจราจร หรือสอจร เป็นประธานการประชุมวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการดำเนินงานป้องกันอุบัติจราจรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายชยุทธวงศ์วณิช หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธร หัวหน้าสอจรภาคอีสานตอนล่าง หัวหน้าส่วนราชการ ภาคีหน่วยงานภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม และพี่เลี้ยงสอจรเข้าร่วมการประชุมกว่า หนึ่งร้อย คน โดยการประชุมวิชาการในครั้งนี้ เน้นให้ปรับปรุงแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจราจรในพื้นที่ของตนเอง และปีนี้ยังเป็นปีสุดท้ายของทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนในระยะแรก ซึ่งรัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนของคนไทยลงครึ่งหนึ่ง หรือในอัตราที่ต่ำกว่า สิบ คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน โดยสอจรอีสานตอนล่างได้พัฒนาทั้งระดับชุมชนและระดับเครือข่าย และต่อจากนี้จะเชิญภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องให้นำโมเดลนี้ไปต่อยอด และขับเคลื่อนในบทบาทขององค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยนายชยุทธวงศ์วณิชหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธร เปิดเผยว่าจังหวัดยโสธรนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนน เฉลี่ยปีละ สามพันห้าร้อย ราย เสียชีวิตเฉลี่ยเดือนละ สิบสองถึงสิบห้า คน เป็นจังหวัดที่มีอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตอยู่ในระดับกลาง หากเทียบทั้งประเทศ โดยผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ส่วนใหญ่เกิดจากอุบัติเหตุในพื้นที่ระดับตำบล และที่ผ่านมาจังหวัดได้คัดเลือกดำเนินการ เสริมสร้างวินัยจราจรการสวมใส่หมวกนิรภัย ในหน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน ประชาชน สถานศึกษา ทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอใน สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองยโสธร อำเภอเลิงนกทา และอำเภอคำเขื่อนแก้ว ซึ่งมีคณะทำงานที่เข้มแข็ง และมีหลายพื้นที่ต้นแบบโดยที่ตั้งเป้าหมาย คือประชาชนสวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับขี่ และผู้โดยสารเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ และขยายให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดต่อไป วีรพลบุญเดช รายงานณที่ทำการสำนักงานสมาคมเครือ